วันนี้มาพบกับพวกเราที่ช่อง
Temco AP Channel ค่ะ
วันนี้เราจะมี
มีอะไร
ภาษาพม่าภาษาเพื่อนบ้านเรานะคะ ก็โดยที่ว่าบริษัทเราเนาะมีน้องๆพนักงานชาวเมียนมามาอยู่ที่บริษัท ก็เลยอยากให้พี่เมย์มาช่วยสอนภาษาหน่อย
ได้เลยก็วันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มต้นจากแบบว่า คำง่ายๆก่อนนะคะถ้าเราเจอกับว่า พนักงานเรานะคะ เดินสวนมาเอ้ยอยากจะแบบว่า ทักทายสักเล็กน้อยดูแบบมี skill นะคะก็เริ่มคำแรกกันเลยเนาะคำว่าสวัสดีนะคะ ก็จะเป็นคำว่า
สวัสดี
မင်္ဂလာပါ
โอ้ยได้ง่ายๆมิงกะลาบาค่ะ
นี่เลย မင်္ဂလာပါ คำนี้นะคะ မင်္ဂလာပါก็จะแปลว่า
สวัสดี
สวัสดีนะคะ ก็คืออย่างถ้าเป็นภาษาพม่าเนี่ยก็ใช้คำว่าမင်္ဂလာပါได้ตลอดเลย ไม่ว่าจะเช้ากลางวันเย็นใช่ก็ใช้ได้คำว่าမင်္ဂလာပါแต่ถ้าจะแบบว่าอยากให้ดูแบบว่าพูดเพราะๆหน่อยนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะမင်္ဂလာပါရှင်
ทั้งเช้าเย็น อ๋อ มิงกะลาบาเชง
ชิน
เชง
မင်္ဂလာပါရှင် မင်္ဂလာပါ ရှင်
มิงกะเชงมิงกะลา <laughs> อะไรอ่ะเนี่ยพูด
မင်္ဂလာပါ မင်္ဂလာပါရှင်
มิงกะลาบาเชง ใช่ไหมเชง
ชิน ชิน
เชง
ชินไง
เชงไง
ชิน မင်္ဂလာပါရှင်
เองได้ง่ายง่ายง่าย
นี่เลย นี่เลย မင်္ဂလာပါ
น่าไม่ได้
สระอีนอนหนู မင်္ဂလာပါရှင်
ชิง
อะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ อ่ะแล้วก็
คำต่อไปจะมีอะไรแบบ
คำที่สองนะคะคำที่สองก็เป็นคำว่าขอบคุณแล้วกันเนาะ
ขอบคุณ
ขอบคุณก็ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
โอ้โห ยากอ่ะ เจง
เจซู
ซู
เตน
เต่ง
เตน
เต่ง
สระอีเตน
ติ่ง
บาเด
บาเด
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
ไม่ได้แล้ว
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
เป็น
อีกรอบหนึ่ง
เตง
เจ
เจ
เจซู
เจซู
เตนบาเด
เจ เขียนได้ไหมเขียนได้ไหมเจ ง่ายง่าย
นี่เลยมิง
ง่ายง่าย
นี่เลยมิงเดี๋ยวขึ้นให้วันนี้ ကျေးဇူးတင်ပါတယ် เนาะ
เจ ซู เออดีกว่าเนาะ
ก็แปลว่าขอบคุณนะคะ
ขอบ
ก็เป็นแบบว่าเขาให้อะไรเราหรือแบบว่า อะไรมีอะไรแบบกับคนกิน
แต่มันเป็นภาษาที่น่ารักนะ
ข้าว
แต่เป็นคนที่พูดไม่ค่อยชัดอยู่แล้ว
มีคนบอกว่าเหมือนภาษาเกาหลีนะคะคล้ายๆภาษาเกาหลีนะคะ แต่ว่า
อันยอง
อันนี้
อันยองได้อยู่
ကျေးဇူးတင်ပါတယ် เดี๋ยวจะดูแบบน่ารักน่ารักหน่อยเนาะถ้าเกิดแบบเราพูดไม่ชัดนะเขาก็จะ
เอ้ย เน็กเน็กคำต่อไปเลย
คำต่อไปนะคะ เอาคำว่าอะไรดีอะขอโทษละกันขอโทษ ขอโทษก็จะคำว่าต้องปางบาเลย
โอ้โห ต้องป่า ต้อง
ตอง
ป่า
ตอง
ตอง
ปัง
ป่า
ปัง
ป่าง
บาเด
บาเลย
ตองปัง
ต้องบ่าป่าเลย
ไม่ใช่อ่ะทำไมมะนาวพูดเป็นคำนี้อ่ะ
ทำไมไม่ได้เลยจริงๆ ทำไมไม่ได้เลย ง่าย
นี่เลยมิง
ง่ายง่าย
นี่เลย မင်္ဂလာပါตองปังลองพูดตองปัง
ต้องป่าง
บาเด
บาเลย
บาเด
บาเลย บาเด
ตองปังบาเด
ต้องบางบาเลย
ทำไมอ่ะทำไมไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้
มันผิดมันผิดไปเลยมันผิดแบบ
เออ นั่นแหละแบบว่าถ้าคนแบบว่าไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆนะ
ฟังไม่รู้ อืมใช่ต้องปังบาเร
<laughs> พูดไม่ได้ก็ ต้องปางบาลี
ใช่ต้องปังบาเรก็แปลว่า
ต้องปางบาลี
ขอโทษนะคะหรือว่าบางครั้งเขาก็ใช้คำว่า
ขอโทษ
sorry บา
sorry บาเอ้ยภาษาอังกฤษ
sorry คือเป็นภาษาอังกฤษไปเลยใช่ก็แบบ sorry บาอะไร
sorry บา
อืมหรือจะบาง
อย่างนี้ดีกว่าเนาะง่ายดี sorry บา
เออ sorry บาหรือบางครั้งก็โอ้กระดอบากระดอก็
กระดอบา
กระดอก็ได้
กระดอ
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 กระดอบาแบบนี้ก็ได้
กระดอบา
ค่ะ
กระดอบา
อืม ใช่ ก็แล้วอีกคำหนึ่งก็ bye bye เนาะ
บายบายเออไงน่าจะง่าย
bye bye ก็ได้
บายบาย
bye bye หรือเราจะแบบตาตาก็ได้ตาตาก็แต่ว่าเราใช้กับเด็กหรือเพื่อนเออตาตา
ตาตา ตาตา ตาตา
bye bye แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้กับ
กิฟตาตา
bye bye อะไรอย่างนี้
กิฟตาตา
เออง่ายๆนะคะก็ลองไปหัดพูดกันดูนะคะเดี๋ยวเราทวนกันนิดนึงเนาะมีคำว่า
คำแรกเนาะที่เราพูดเป็นตั้งแต่เริ่มต้นนะคะคำแรกก็สวัสดีอะไรคะ
คำว่าสวัสดีก็မင်္ဂလာပါ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณก็ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
ขอโทษค่ะ
တောင်းပန်ပါတယ်
สี่บายบาย กลับบ้านก่อนอะไร
bye bye ก็ตาตา
ตาตา ก็ของเราก็จบในส่วนของวันนี้ก็คร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาเรียนรู้ภาษาพม่าเพิ่มเติมอีกนะคะ
ง่ายนะคะเราจะมาแบบว่าแชร์ความรู้ให้กับ เพื่อนๆนะคะที่อาจจะแบบว่าอยากจะมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับภาษาพม่าไว้คุยกับน้องๆพนักงานอะไรเงี้ยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง
Temco AP Channel ของเราด้วยนะคะ
ก็วันนี้ของเราก็ขอลาไปก่อนก็ตาตา
ตาตาค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น่าไม่ได้อะ
မင်္ဂလာပါရှင်โอเคข้าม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 ไป
น่าว่ามันยากต้องให้คนอื่นมาไหมดีกว่าไหม
မင်္ဂလာပါ เขาเดียวเนาะ